สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุภูส้นครับมื้อนี้อาวทิดหล่ามีโอกาสดีในมื้อวันหยุดนะครับมื้อนี้วันเสาร์ มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมค่าย JB Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาดูว่าทีมงานเขาอยู่กันยังไงนะครับเนาะ หลังจากห่างเหินกันไปหลายเดือน <laughs> วันนี้โอกาสดี ได้แวะเข้ามาครับอาวทิดหล่าก็ฉีดวัคซีนแล้วเราก็ตรวจสวอบผ่านแล้วทั้งสองรอบนะครับเนาะบ่มีปัญหาหยังก็เลยเดินทางเข้ามาค่าย เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความมั่นใจ เพื่อความสบายใจของทีมงานสุผู้สุคนเนาะครับเนาะแล้วก็นายห้างเพิ่นนำครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เอาสิพาย่างเบิ่งสวนนะพี่น้องเด้อแล้วก็ไปยามพุ่นละเถียงนากระท่อมน้อยคอยนางของทีมงานเขา <laughs> เอาตามไปเลยพี่น้องครับเดี๋ยวเอาสิพาไปย่างเบิ่งสวนสักวันเด้อพี่น้องเด้อจะให้เขาไปเถียงครับมื้อนี้ ตามไปเลยครับพี่น้องครับ มาเลยครับพี่น้องครับโอ้ยสิหกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สวนสิหกแน่เติบหนึ่งไปแล้วครับพุ่นท่วมไอ้บ้านพักทีมงานแล้วครับ <laughs> อุ้ยเผาเบิ่งต้นบักนาวครับอู้ อันนี้สิเป็นอย่างนี้ลำไยบ่เป็นต้นแบบนี้ไดบักนาวครับนี่โอ้ติดติดติดทุกต้นแล้วครับพี่น้อง ติดทุกต้นสวนบักนาวเนาะนี่เบิ่งทาง เงาๆของสีพี่น้องเริ่มสีงามแล้ว จะมีลำลึงขึ้นน้ำ <laughs> ผักบุ้งก็งามแล้วครับพี่น้องโอ้ยผักบุ้งเนาะ อย่าไปยินกับตำฮุงเนาะพี่น้องเนาะเผ็ดๆเนาะนี่โอ้ยงามพี่น้อง บักนาวงามงาม เดี๋ยวสิไปเอาสิพาไปทักเบิ่งว่าเหลือผู้ใดแน่ทีมงาน ยังอยู่ครบกันบ่ <laughs> นี่บักฮุงก็มีพี่น้อง ครับผม หญ้าสิหกแน่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ ทุกคนก็ค่ายากภารกิจของไผของมันอยู่ ว้าหม่องนี้ก็เป็นน้ำเป็นแรงสิบัดนี่สิไปได้บัดนี่ไปบ่ได้มั้งนี่ นี่หมูอูดอูดหมูป่าหมูอูดอูดเนาะมันหมูป่าหมูหยังบ่เคย <laughs> หมูอูดอูดที่นายห้างเพิ่นเลี้ยงไว้ครับนายห้าง JB เพิ่นเลี้ยงไว้พี่น้อง ไปนี่บ่ได้ก็สิย่างอ้อมไปทางพุ่นพี่น้องบัดนี้ น้ำท่วมแห้ง ชมสวนไปเรื่อยก็เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กำลังงามเลยพี่น้องผักไอ้ต้นบักนาวกำลังติดเนาะ ต้นบักนาวนี่อาจารย์เพิ่นสิบ่ทันให้มันออกดอกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิให้มันติดให้มันต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยเพิ่นจังสิให้มันออกดอกแล้วก็ เป็นหน่วย มันจัง ได้กินผลโดนมานะ ทางอาจารย์เพิ่นว่า คันให้มันเกิดแต่ตอนต้นน้อยๆเลยมันก็สิ ไอ้นี่ไว้ มันก็สินี่ไว้ครับ โอ้งามพี่น้อง นี่บ่อปลา ผู้ใดมีเบ็ดมาซิดก็ได้เด้อ โทรเข้ามาหา นายห้างเพิ่นน่ะนะอาจารย์ บอย JB แล้วก็ขออนุญาตว่าวันนี้จะเข้าไปซิดเบ็ดที่บ่อว่าซั่น ผู้ใดมีคอนเทนต์ดีๆก็มาเลยครับ อาจารย์เพิ่นบ่หวงครับนี่โอ้ ไผ่ก็กำลังงาม มอง ต้นไอ้ ต้นสำสาบ่เพิ่นนั่นมองท้ายคลิป MV เพลงต่างๆนะครับเนาะ ครับพี่น้อง กล้วยก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลากล้วยก็มีพี่น้อง โอ้โหมือมันสั่นบ่พี่น้องเวลาเนี้ยอันเอายางไหมโทษเลยเด้อเหมือนจับมือเดียวผมจับสองมือเนาะ โอ้งาม ผุดถ้าผุนสะท้อนแสง โอ้กล้วยกำลังออกหน่อยบักยางงามเลยพี่น้องมึง นี่ครับ แจ๋วเลยพี่น้อง ทางพุ่นก็จะเป็นทางสวนทางหัวสวนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้กำลังงามพี่น้องบักนาวกับบักนาวกำลังติดสุดต้นเลยพี่น้องงาม มันสะท้อนแสงว่าพี่น้อง <laughs> อาจจะสะท้อนแสงแน่น้อยหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ กำลังสีย่างออกไปกระทำพี่น้อง เอาผ้ายางเลาะชมสวนซะก่อน เบิ่งว่าผู้ใดอยู่แน่ครับ ทีมงาน JB เฮาสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาตรวจสอบเบิ่งว่าผู้ใดอยู่แน่ อยู่ครบบ่ ไผ่หมูปลูกไม้ก็กำลังขึ้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพระเอกหนุ่มรูปหล่ออยู่ผู้หนึ่งอยู่ตัวนี้ไหมโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะได้มาจะได้
ใช่ขวัญ104
<laughs> อยู่ดีสบายบ่
ใช่ขวัญสุดรออยู่ดีสำบายครับ
เออ
บ้านนี้สองหนุ่มเพิ่นอยู่บ่ สองหนุ่ม
อยู่อาจารย์จ้าอยู่
จันสาอยู่
ครับ
อลังดิ
กำลังแม่นออกไปยัง
ไปแลนงานหรือบ่
ครับผม
โอ้เพิ่นแลนแตะเสาเนาะ
จะได้อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีสำบาย
เออ ได้ลูกสาวสมาร้องเพลง
บอกกับอาจารย์บางหันเพิ่นว่านัดวันพุธนะมันทายสิ่งนะ เพิ่นสิพร้อมบ่ได้โทรไปตามเพิ่นอีกทีนึง
ครับผม
เอาสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวสำนีก่อนเด้อพี่น้อง นี่ละ ทีมงานกับอยู่นี่นะอยู่ครบทุกคนแหละครับแต่ว่าผู้หนึงเพิ่นออกไปแลนเจ็บแตะเสาคืออาลังเนาะเพิ่นแลนเจ็บเพิ่นไปแลนงานแตะเสา
บรรยากาศเย็นดีมันออกไปพุ่นดอก
เออ
เช้า
แม่น
อากาศเย็น
เดี๋ยวจังใดก็คลิปนี้เอาทีหลังเอาสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เอาน้ำแน่ เอาอาจารย์ให้ขวัญ สวัสดีครับ